นายจ้างได้เฮ รัฐเห็นชอบให้ต่างด้าวกว่า สอง ล้านคน ที่ใบอนุญาตทำงานสิ้นสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำงานต่อโดยไม่ต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว มีมติเห็นชอบให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาว และเมียนมา กลุ่มที่ใบอนุญาตทำงานการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรยังไม่หมดอายุ และกลุ่มที่ถือหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางที่ยังมีอายุเหลืออยู่ ในวันที่ได้ยื่นขออนุญาตเพื่ออยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว สามารถดำเนินการในลักษณะนำเข้าตามระบบ เอ็ม โอ ยู โดยไม่ต้องเดินทางออกไปนอกราชอาณาจักร และอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ไม่เกินสองปี โดยประทับตาอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อขออยู่ต่อได้ครั้งละไม่เกินหนึ่งปี ส่วนการอนุญาตทำงานจะอนุญาตให้ไม่เกินสองปี โดยแยกเป็นสองห้วงเวลาคือ หนึ่ง ใบอนุญาตทำงานหมดอายุก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุญาตให้ทำงานถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ใบอนุญาตทำงานหมดอายุตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป อนุญาตให้ทำงานถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแรงงานกลุ่มอื่น หรือแรงงานที่ไม่ประสงค์จะดำเนินการตามแนวทางนี้ เมื่อสิ้นสุดการอนุญาตทำงานแล้ว ต้องเดินทางกลับประเทศ หากประสงค์จะทำงานในประเทศไทย ต้องเดินทางเข้ามาทำงานโดยถูกกฎหมายเท่านั้น ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน